ฮัลโหล วันนี้นะคะ วันนี้มาทำสวยค่ะ
ไลฟ์สดเหรอคะพี่
ไลฟ์สด
อ๋อ อยากจะสวยเหรอคะจะได้กดไลค์เยอะๆเปิดแพง เออเปิดแพง
วันนี้มาทำสวยนะคะ เจ้าของร้านค่ะ สวยนะคะเจ้าของร้านสวยไหมคะ วันนี้มาทำสวยนะคะ
อันนี้ลูกน้องนะคะ
จ้า
เจ้าของร้านสองคนค่ะ
สองคนค่ะอุ้ยไม่พ่อ ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ ยืนด้วยกันหน่อยค่ะ มาได้นะคะ ร้านนี้สะอาดสะอ้านมากมาได้มาได้
ค่ะ
ทุกคนเลยนะคะ หลับซะละ
คนนั่งรอจนหลับเลยอ่ะรอนาน
เออนี่เครื่องสำอางของอะไร อ่ะโฆษณา
อะไรนะคะ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
พารานาค่ะพี่
มีเครื่องสำอางด้วยนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ FC ทั้งหลายค่ะ ได้นะคะ โอเค